ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์วัชรพลบุญสมบูรณ์ครับ คณบดีคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ก่อนอื่นเลยต้องขอยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2567 คณะบริหารธุรกิจทุกคนนะครับ คณะบริหารธุรกิจของเราเนี่ยมีการจัดการเรียนสอนใน 3 พื้นที่นะครับ ก็คือพื้นที่บพิตรพิมุขจักรวรรดินะครับ แล้วก็พื้นที่ศาลายา แล้วก็พื้นที่วิทยาเขตวังไกลกังวลนะครับ คณะของเรามีระบบอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ก็หวังว่าพวกเราจะประสบความสำเร็จในการเรียนนะครับ ก็หากมีปัญหาติดขัดประการใดสามารถติดต่อโดยตรงได้ที่อาจารย์ที่ปรึกษาทุกท่านนะครับ รวมไปถึงช่องทางการติดต่อของคณะบริหารธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ครับ ก็คือทั้ง 3 พื้นที่จะแยก Facebook ออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีเว็บไซต์ของคณะนะครับ หรือหากมีปัญหาติดขัดประการใดสามารถติดต่อผมได้โดยตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ก็เหมือนกันนะครับ Facebook ของผมก็วัชรพลบุญสมบูรณ์นะครับ ก็หวังว่าพวกเราจะมีความสุขในการเรียนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ